คนละครึ่งพลัส ล่าสุดเป๋าตังขึ้นหน้านี้ได้รับเงิน 2,000 บาท 2,400 บาททุกคนดูเลยคุณได้หน้านี้ไหม ล่าสุดสำคัญมากครับสำหรับคนละครึ่งพลัสคนที่ได้ทำการลงทะเบียนไปที่เรียบร้อยครับและแอปเป๋าตังขึ้นหน้าที่เหมือนในคลิปนี้คุณจะได้รับเงินไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มที่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 หรือคุณจะเป็นกลุ่มคนใหม่ที่เพิ่งลงทะเบียนคนละครึ่งเป็นครั้งแรกเพียงคุณได้หน้าที่ผมกำลังจะบอกต่อจากนี้ในคลิปนี้เนี่ยก็รับ 2,000 หรือ 2,400 บาทไปเลย 100% นะผมใช้คำว่า 100% คุณจะได้แน่ๆครับเมื่อเห็นสถานะ ในคลิปนี้และเดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่าจะทำยังไงให้คุณได้สถานะจะกดดูยังไง ว่าคุณได้สถานะดังกล่าวตรงนี้หรือเปล่า เริ่มต้นครับสถานะที่คุณจะได้เงินนะครับในแอปเป๋าตังเนี่ยสถานะแรกก็คือได้ 2,000 บาทนะครับจะขึ้นสถานะหน้าตาแบบนี้เอาให้เห็นชัดๆครับ จะเขียนว่าคุณได้รับสิทธิ์ คนละครึ่งพลัสแล้ว คุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสแล้วจำนวนเงิน 2,000 บาทเริ่มใช้สิทธิ์ได้วันที่ 29 ตุลาคม 68 นะ เมื่อคุณเห็นสถานะนี้ครับ แสดงว่าคุณได้ลงทะเบียนสำเร็จเสร็จสิ้น เป็นที่เรียบร้อย ทั้งกลุ่มคนเก่านะครับที่มีเคยใช้คนละครึ่งเฟส 5 และกลุ่มคนใหม่ที่ไม่เคยใช้คนละครึ่งเมื่อคุณเห็นสถานะหน้าตาแบบนี้ครับ เงิน 2,000 บาทเป็นของคุณทันที นะเงินก็จะเริ่มใช้ในวันที่ 29 ตุลาคม 68 จนถึง 31 ธันวาคม 68 นั่นเอง นะอันนี้ก็คือ สถานะอันแรกนะครับ ไปต่อครับสถานะที่2นะครับก็คือสถานะแบบนี้ จะขึ้นมาเลยครับว่าคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบภาษีจำนวนเงินจะเป็น 2,400 บาทเริ่มใช้สิทธิ์ได้วันที่ 29 ตุลาคม 68 ครับเมื่อ ดูกันชัดๆนะก็คืออย่างนี้เลย คุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสครับสำหรับคนที่อยู่ในระบบภาษีจะได้จำนวนเงินเนี่ย 2,400 บาท เริ่มใช้สิทธิ์ 29 ตุลาเป็นวันแรกใช้สิทธิ์ได้ ยาวนะครับยาวๆไปเลยนะครับ จนถึง สิ้นเดือนก็คือ 31 ธันวานั่นเองนะครับ อันนี้คือสถานะ ขึ้นหน้าที่ 2 หากคุณได้หน้านี้ก็รับ 2,400 ไปเลยไม่ว่าคุณจะเป็นกลุ่มที่ เคยใช้คนละครึ่งเฟส 5 แล้วหรือเป็นกลุ่มคนใหม่ที่ไม่เคยใช้คนละครึ่ง มาก่อนเลยนะครับก็จะเป็นเหมือนกันทุกคนเนี่ยจะต้องบรรจบมาเจอหน้าตรงนี้นั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณได้หน้าที่กำลังรอผลลงทะเบียนอะไรต่างๆผมมีทำคลิปอธิบายเอาไว้อยู่นะครับคุณสามารถไปดูในคลิปนั้นได้ว่าจะทำอย่างไรให้ได้มาหน้า ตรง 2,400 บาทหรือ 2,000 บาทตรงหน้าแบบนี้นะครับโอเค ซึ่งอันนี้เนี่ยคือ 2 หน้าครับ มีหน้าตรงนี้ได้ 2,000 บาท กับหน้าตรงนี้ได้ 2,400 บาท 2 หน้านี้เนี่ยสบายใจได้ถ้าคุณได้เจอครับแอปเป๋าตังขึ้น ก็จะได้ เงินแน่นอน 2,000 หรือ 2,400 บาท ทีนี้เราจะ ทำให้ได้หน้านี้เนี่ยจะกดยังไงล่ะ ก็อันดับแรกครับ คุณต้องมีแอปเป๋าตังก่อนดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเอามาให้เรียบร้อย ซึ่งทุกคนในที่ลงทะเบียนก็ต้องมีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับ อย่าไปเผลอลบแอปเป๋าตังนะ ไม่งั้นต้องมาเสียเวลายืนยันตนใหม่นะครับ เมื่อคุณมีแอปเป๋าตังเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการอัปเดตแอปเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด จากนั้นเนี่ยทำการเปิดแอปเป๋าตังคุณขึ้นมาครับ แล้วระบบจะแสดงหน้าแอปเป๋าตังที่เป็นเวอร์ชันล่าสุด นะ เมื่อคุณเจอแอปเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ จากนั้นครับจะมีการให้ใส่ PIN 6 หลักครับ ตรงนี้คือรหัส PIN 6 หลักที่คุณตั้งตอนสมัครแอป เป๋าตังนั่นเองครับ หน้าที่ของคุณ ก็คือเข้า PIN ตรงนี้ให้ถูกต้อง ก็ใส่ PIN ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อคุณใส่ PIN เรียบร้อย ระบบครับจะเข้าสู่แอปเป๋าตังนะครับ โดยแอปเป๋าตังหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ รู้ได้ไงว่าคือแอปเป๋าตังคุณจะสังเกตเห็นตรงนี้คือแอปเป๋าตังแอปเป๋าตังนะครับ ในเป๋าตังเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย G Wallet เป๋าตังเปง เป๋าลงทุนหรืออะไรอีกอย่างมากมายนะครับ แต่เราจะสนใจไปที่ G Wallet แล้วตรงนี้เนี่ยมีเน้นสีน้ำเงินอยู่แสดงว่าเรากำลังอยู่ในหน้า G เราอยู่ในหน้าส่วนของตรง G Wallet ครับ แต่ยังไม่ได้เข้าไปใน G Wallet นะเราอยู่ในหน้าของเป๋าตังอยู่ เราสังเกตว่าอันนี้ยังมีหน้าแรกนะครับ ทีนี้ข้อสำคัญต่อไปให้คุณกดเข้าไปใน G Wallet นะครับ กดเข้าไปใน G Wallet เลย เมื่อกดเข้าไป G Wallet เสร็จ ระบบจะพาคุณเข้ามาสู่หน้า G Wallet ทำไมถึงรู้ว่าหน้า G Wallet ครับ ตรงด้านบนตรงนี้จะเขียนว่า G Wallet นะครับ แล้วก็จะมี เลข G Wallet แล้วตรงนี้จะมีชื่อนามสกุลด้วย นะครับ เมื่อมาตรง G Wallet นะครับ ให้คุณสนใจหาตรงที่เขียนว่าคนละครึ่งพลัสนะครับ คนละครึ่งพลัสนะ ที่ที่คุณได้ลงทะเบียนนั่นแหละนะครับ แต่ให้คุณกดไปอีกครั้งหนึ่งครับ ตรงคนละครึ่งพลัสตรงนี้ลงทะเบียน หน้าตาจะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าคุณได้หน้าได้เงินเนี่ย กดปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าได้เงินเลย หากคุณได้ 2,000 บาท กดปุ๊บก็จะมาหน้า 2,000 บาท หากคุณได้ 2,400 บาท กดปุ๊บก็จะไปหน้าได้ 2,400 บาท นะครับ ถ้าสรุปให้เห็นภาพชัดๆเนี่ย การที่คุณกดหน้านี้ปุ๊บจะออกมาได้ 2 หน้านะครับ คือออกมาได้ 2,000 บาท เป็นผู้ ที่ไม่อยู่ในระบบภาษีกับคนได้ 2,400 บาท ผู้อยู่ในระบบภาษีนั่นเอง นะขึ้นอยู่กับสถานะที่คุณได้ จะได้เป็นแบบไหน ได้ขึ้น 2,000 ก็ได้ 2,000 ได้ 2,400 บาท ก็ได้ 2,400 บาท แต่คุณต้องได้หน้าสถานะได้เงินนะครับ โอเคนี่ก็คือ2สถานะนะที่มาบอกการเป็นสถานะสำคัญนะหากคุณขึ้นแบบนี้ ก็ขึ้นหน้าเหล่านี้เนี่ยรับไปเลย แน่ๆนะครับ สำหรับ สรุปให้อีกครั้งนะครับหน้าที่คุณจะต้องได้เพื่อได้รับเงินนะ หากคุณได้หน้านี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนคนละครึ่งเฟส5หรือกลุ่มคนใหม่ หากคุณได้หน้าคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสจำนวนเงิน 2,000 บาทเริ่มใช้สิทธิ์วันที่29ตุลาคุณจะได้ 2,000 บาท และหากคุณได้หน้า ในส่วนตรงนี้ก็คือหน้า คุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบภาษีจำนวนเงิน 2,400 บาทเริ่มใช้สิทธิ์วันที่29ตุลา หากคุณได้หน้าดังกล่าว2อันนี้เนี่ยก็จะได้ 2,400 บาทเลย นี่ก็คือหน้าตานะครับของ หน้าที่จะได้รับ เงินนะโอเค ดังนั้นเนี่ยก็กดตามที่ผมได้บอกในคลิปนี้ครับแล้วคุณจะได้เงินแน่นอนนะครับมันก็จะขึ้นหน้าตรงนี้มา ใช้ได้ทุกคนนะครับส่วนถ้าหากว่าคุณขึ้นหน้าว่าอะไรกำลังรอผลใน3วันนะผมมีวิธีจัดการให้มันปรับเป็นหน้าได้เงินได้นะครับซึ่ง ก็ถ้าเกิดพูดในคลิปนี้เนี่ยมันจะยาวมากดังนั้นเนี่ยแนะนำให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผมจะใส่เอาไว้ท้ายวิดีโอเลยกันเป็นคลิปนั่นแหละ ที่อธิบายครับว่าขึ้นจะทำยังไงให้ได้เงินนะขึ้นกำลังรอผลลงทะเบียนทำยังไงให้ได้เงินนะครับก็รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้ สำหรับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็วันนี้ก็มาแจ้งเรื่องสำคัญเพียงเท่านี้ครับส่วนมีการอัปเดตอะไรยังไงเพิ่มเติมอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวมาฝากกันหลังจากที่คุณได้รับหน้าได้เงินแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำต่อคือทำการเติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังนะครับ G Wallet เติมเข้าไปนะ เติมเข้าไปตามจำนวนเงินแล้วก็ทำการสแกนจ่ายตามร้านได้เริ่มตั้งแต่ 29 ตุลาคม 68 ไปจนถึง 31 ธันวาคม 68 ครับ สามารถใช้สิทธิ์ตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยรูปแบบจะเป็นครึ่งครึ่งนะทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายจะต้องมีเงินคุณครึ่งหนึ่งเช่นคุณจะซื้อของ200เนี่ย คุณก็ต้องใช้เงินคุณ100เงินรัฐ100นะครับ ซื้อลิมิตได้วันหนึ่งสูงสุด400 บาท ในมูลค่าของนะโดยต้องมีเงินคุณ200เงินรัฐ200 บาทนั่นเองนะโอเคครับนี่ก็คือ เอามาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับก็ยินดีกับทุกท่านด้วยที่ได้รับสถานะได้รับเงินนะในหน้าตรงนี้ได้หน้าได้เงินยินดีกับทุกท่านด้วยครับ